การบุกยูเครนของรัสเซียครับถ้ามองในมุมของชาติโลกตะวันตกเนี่ยมันคือการโจมตีพันธมิตรหน้าใหม่ของพวกเขา ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ประเทศต่างๆนั้นจะมีมาตรการตอบโต้รัสเซียด้วยวิธีการที่ไม่ใช้กำลังทหารครับหนึ่งในนั้นคือการคว่ำบาตรผ่านกีฬาฟุตบอลนี่แหละครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากกดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับให้กับช่องของเราครับสำหรับ Main Stand Thailand ครับกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 400,000 sub แล้วนะครับประเด็นวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะละเอียดอ่อนครับเพราะว่าสถานการณ์ในเรื่องของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันก็มีข่าวสารเพิ่มเติมมาเรื่อยๆซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ส่งผลกระทบไปหลากหลายทุกวงการครับการเมืองเศรษฐกิจการเงินการค้ารวมถึงวงการกีฬาด้วยครับวันนี้เนี่ยลองมาไล่เรียงกันหน่อยครับว่าวงการกีฬาเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างและโดยเฉพาะในวงการกีฬาฟุตบอลนะครับที่ดูเหมือนว่าจะใกล้ตัวเรามากที่สุดและพวกเขารับมือกับมันอย่างไรติดตามไปพร้อมกันที่นี่ครับถ้าเราจะเริ่มต้นก็ต้องมองไปที่ยูเครนก่อนครับในฐานะผู้ที่โดนบุกรุกเข้ามานะครับซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดครับ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ครับประธานาธิบดีของยูเครนประกาศคำสั่งโดยตรงครับให้ระงับการแข่งขันฟุตบอลในประเทศเป็นเวลา 30 วันหลังจากที่รัสเซียนั้นเคลื่อนพลบุกประเทศอย่างเป็นทางการแต่นั่นเพียงแค่การประกาศเบื้องต้นครับเพราะสิ่งที่เรารับทราบก็คือต่อให้ระยะเวลามันบ่งบอกขอบเขตว่า 30 วันแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับมันยังไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ครับว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมันจะยุติลงเมื่อไหร่แล้วฟุตบอลของยูเครนจะกลับมาลงเล่นได้จริงเมื่อไหร่หรือกลับมาลงเล่นในสภาพแบบไหนเพราะต่อให้จบในเรื่องของรัสเซียบุกยูเครนเราก็ไม่สามารถคิดแทนได้ครับว่ายูเครนจะบอบช้ำขนาดไหนหรือว่ามีกระจิตกระใจในการกลับมาเล่นกีฬาหรือกลับมาเล่นฟุตบอลได้จริงๆหรือเปล่าประชาชนยูเครนส่วนใหญ่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่หลบภัยครับรวมถึงนักฟุตบอลหลายคนครับต้องพบเจอกับชีวิตที่ยากลำบากโดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติที่เข้ามาเล่นอยู่ในลีกของยูเครนไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ต้องขอความช่วยเหลือจากประเทศบ้านเกิดให้ส่งคนมาช่วยพาตัวออกไปหรือว่าครอบครัวของพวกเขาออกไปด้วยเช่นในกรณีของนักเตะบราซิลที่สังกัดสโมสรดินาโมเคียฟและชัคตาร์โดเนตครับที่รวมตัวกันขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลบราซิลเพื่อให้พวกเขาได้กลับบ้านนอกจากนี้ฟุตบอลในระดับนานาชาติของยูเครนก็ได้รับผลกระทบหนักเช่นกันครับเพราะพวกเขามีโปรแกรมจะต้องแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบเพลย์ออฟในวันที่ 24 มีนาคมนี้ครับด้วยการบุกไปเยือนสกอตแลนด์แต่จากสถานการณ์ตอนนี้ยากมากครับเป็นไปไม่ได้เลยครับที่พวกเขาจะเดินทางออกนอกประเทศได้เพราะว่าเขตแดนของยูเครนตอนนี้เนี่ยโดนรัสเซียตีล้อมไปหมดแล้วทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่า รวมถึงสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าครับยังไม่ได้ตัดสินใจในอนาคตของเกมนี้นะครับว่าจะทำอย่างไร หากสถานการณ์มันยังไม่ได้คืบหน้าไปในทิศทางดีขึ้น แต่ถ้าดูจากบทเรียนในอดีตที่ผ่านมานะครับในเคสที่มีปัญหาระหว่างประเทศส่วนใหญ่ครับยูฟ่าก็จะพยายามหาพื้นที่แข่งขันที่เอื้อให้กับการแข่งขันนั้นได้มากที่สุด อาจจะเป็นสนามกลาง หรือพื้นที่ที่มันปลอดภัยมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามครับปัญหาที่ยูเครนเจอณปัจจุบันเนี่ยมันคือการใช้กำลังทหารครั้งใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับซึ่งถ้ามองถึงโอกาสแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ทีมชาติยูเครนจะเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบเพลย์ออฟแต่ถ้าหาทางออกไม่ได้จริงๆแล้วการแข่งขันมันต้องดำเนินต่อไปนะครับสุดท้ายยูเครนอาจจะโดนตัดสิทธิ์เพราะที่สุดแล้วยูเครนไม่มีทางเลือกใดๆครับเอาแค่สถานการณ์ในบ้านเมืองเนี่ยแค่อยู่รอดปลอดภัยก่อนเนี่ยเป็นอันดับแรกครับที่เหลือค่อยว่ากัน ส่วนฝั่งของรัสเซียนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้พวกเขาถูกมองว่าเป็นวายร้ายของเรื่องนี้ครับมองว่าเป็นตัวร้าย เป็นตัวเข้ามารุกราน เป็นตัวเข้ามาก่อเหตุ โดยเฉพาะสายตาจากโลกตะวันตก ถ้าเรามองย้อนกลับไปครับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นะครับรัสเซียและกลุ่มชาติโลกเสรี ยืนตรงข้ามกันบนเวทีการเมืองมาโดยตลอดอยู่แล้ว แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายปีแล้วก็ตามครับ แต่บริบทบางอย่างก็ไม่เคยจางหายไปไหนครับ ไม่ว่าจะอยู่ในชื่อของสหภาพโซเวียต หรือว่ารัสเซียเองก็ตาม ไม่มีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน มีแต่ความคิดที่จะแข่งแย่งชิงอำนาจจากทั้งสองฝ่าย ถึงแม้ว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนครับ แต่ว่าชาติโลกตะวันตกก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญ โดยเฉพาะความพยายามของยูเครนที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกของนาโตหรือว่าองค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ ซึ่งเป็นองค์กรพันธมิตรทางทหารของชาติตะวันตก ที่รัสเซียมองว่าหากยูเครนไปเข้าร่วมกับนาโตก็เปรียบเสมือนการเปิดพื้นที่ให้กับชาติตะวันตกนั้นรุกรานดินแดนเข้ามาอยู่ระยะประชิดมากขึ้น เหตุนี้แหละครับที่รัสเซียจึงเลือกบุกดินแดนยูเครนก่อน เพื่อรักษาพื้นที่ของตัวเอง ปักหลักเป็นป้อมปราการไว้ก่อน การบุกยูเครนของรัสเซียครับถ้ามองในมุมของชาติโลกตะวันตกเนี่ยมันคือการโจมตีพันธมิตรหน้าใหม่ของพวกเขา ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ประเทศต่างๆนั้น จะมีมาตรการตอบโต้รัสเซียด้วยวิธีการที่ไม่ใช้กำลังทหารครับหนึ่งในนั้นคือการคว่ำบาตรผ่านกีฬาฟุตบอลนี่แหละครับชาลเก้04ครับสโมสรดังในเยอรมนีครับปัจจุบันเนี่ยตกไปอยู่ลีกา2นะครับประกาศยกเลิกสปอนเซอร์คาดหน้าอกอย่างกาสปอมซึ่งเป็นบริษัทด้านพลังงานจากรัสเซียครับรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับทีมดังของอังกฤษที่ยกเลิกสัญญากับ Aeroflot บริษัทสายการบินสัญชาติรัสเซียจากการเป็นสปอนเซอร์หลักของสโมสรแต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือเรื่องของ UEFA Champions League ครับนัดชิงชนะเลิศเนี่ยตามโปรแกรมเดิมต้องเล่นที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับเมืองใหญ่ของรัสเซียซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับฝั่งของยุโรปเพียงแต่ว่าพอมีเหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครนเนี่ยนะครับก็มีการทบทวนกันใหม่แล้วก็มีการกดดันจากชาติสมาชิกของยูฟ่าครับว่าอยากให้ปลดเจ้าภาพนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกออกจากรัสเซียซะโอเคครับถ้าเรามองว่ารัสเซียก็ไม่ได้เป็นพื้นที่รบเพราะเป็นฝั่งของยูเครนต่างหากที่กองกำลังของรัสเซียนั้นบุกเข้าไปแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันครับภายในของรัสเซียก็ไม่ได้สงบขนาดนั้นประชาชนบางส่วนก็ออกมาต่อต้านในการตัดสินใจของรัฐบาลที่จู่โจมยูเครนครับจนนำไปถึงการปราบปรามทางการเมืองของรัสเซียขณะเดียวกัน นัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของยูฟ่าครับ เป็นแมตช์ที่เต็มไปด้วยความสำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องของเม็ดเงินเศรษฐกิจ รวมถึงมูลค่ามหาศาล ดังนั้นการจัดเกมสำคัญที่รัสเซียในช่วงเวลาตรงนี้ครับ มันเป็นสิ่งที่ชาติมหาอำนาจฝั่งของตะวันตกไม่ยอมแน่ๆครับ สุดท้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับ จากเดิมต้องเล่นนัดชิงชนะเลิศที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก็ย้ายครับมาเล่นที่พาร์คเดอแพรงส์ในกรุงปารีสของฝรั่งเศสแทน นอกจากนี้นะครับสถานการณ์ดังกล่าวยังส่งผลกระทบต่อฟุตบอลในระดับทีมชาติของฝั่งรัสเซียด้วยครับ เพราะรัสเซียเนี่ยยังมีโปรแกรมที่ต้องแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบเพลย์ออฟกับโปแลนด์ในรอบแรกครับ และถ้าหากชนะก็จะเข้าไปเจอผู้ชนะระหว่างสวีเดนหรือว่าสาธารณรัฐเช็กแต่ตอนนี้ครับทั้ง 3 ประเทศแถลงการร่วมกันเลยครับว่าไม่ต้องการเดินทางไปแข่งที่ประเทศรัสเซีย เพราะเห็นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของนักฟุตบอลได้พร้อมทั้งกดดันให้ทางฟีฟ่าและยูฟ่าเปลี่ยนสถานที่จัดการแข่งขันใหม่ แต่ถ้าหากสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นนะครับ เชื่อว่าประเทศจากฝั่งตะวันตกก็จะมากดดันรัสเซียมากขึ้นครับ มันอาจจะเลยเถิดไปถึงขั้นว่าการตัดสิทธิสโมสรรัสเซียจากการแข่งขันฟุตบอลยุโรปออกไปเลย เราจะเห็นได้ว่าปฏิกิริยาของโลกฟุตบอลทั้ง 2 ประเทศครับแตกต่างอย่างชัดเจนครับยูเครนเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งโอกาสที่จะเล่นฟุตบอลครับและมองไม่เห็นด้วยครับว่าจะได้เล่นเมื่อไหร่เพราะประเทศกำลังโดนบุกเข้ามาโดนรุกรานเข้ามาขณะที่รัสเซียครับสิทธิ์ของพวกเขาก็เริ่มสูญเสียไปทีละเล็กทีละน้อย ผลพวงก็มาจากการตัดสินใจของรัฐบาลที่เลือกใช้กำลังทหารในการบุกโจมตียูเครนนั่นแหละครับ สิ่งแตกต่างก็คือรัสเซียมีทางเลือกในการตัดสินอนาคตได้ครับว่าจะเดินหน้าต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ หากสถานการณ์นี้ได้ข้อสรุปในเร็ววัน ฟุตบอลของรัสเซียก็อาจจะกลับมาเป็นปกติ แล้วก็รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกได้ในอนาคตอันใกล้ แต่ถ้ารัสเซียเดินหน้าต่อการโดนแบนคว่ำบาตรหรือการตัดวงการฟุตบอลรัสเซียออกจากการแข่งขันในทวีปยุโรปก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่ทางฝั่งชาติตะวันตกจะตอบโต้รัสเซียได้ โดยที่ไม่ใช้กำลังทหาร ซึ่งก็อย่างที่เราคุยกันไปครับว่า ณตอนนี้มันบอกไม่ได้จริงครับว่าจะไปจบลงอย่างไรเมื่อไหร่ โอเคครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะยังห่างไกลครับกับที่กระแสข่าวในออนไลน์หรือโซเชียลต่างๆ ที่พยายามปลุกปั่นว่าเฮ้ยจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 มันยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ แต่การปิดล้อมยูเครนในระยะยาวเป็นไปได้ครับ ถ้ามันยังยืดเยื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ทางการทหารที่เราเคยเห็นกันมาแล้ว โดยเฉพาะในการทำสงครามยุคใหม่ครับ และถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ผลกระทบอาจจะเกิดขึ้นกันทั้งสองฝ่ายครับ ทั้งรัสเซียแล้วก็ยูเครน ความตึงเครียดก็จะมากขึ้น และบรรดาชาติตะวันตกก็คงจะ take action มากขึ้นครับ คราวนี้เนี่ยมันน่าสนใจในเรื่องของการแก้ปัญหาของบรรดาองค์กรใหญ่ๆครับ ทั้งฟีฟ่าทั้งยูฟ่าซึ่งองค์กรเหล่านี้ก็พยายามแบบบอกกล่าวกับทุกคนครับ หรือว่าทำแคมเปญต่างๆนานาว่ากีฬาไม่ควรนำมายุ่งกับการเมือง ไม่เอาฟุตบอลไปยุ่งกับการเมือง แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว มันไม่เคยแยกออกจากกันด้วยซ้ำไปครับ ดังนั้นถ้าให้คาดการณ์ครับ เชื่อว่าบรรดาองค์กรเหล่านี้ครับทั้งฟีฟ่าและก็ยูฟ่า คงพยายามหาทางออกที่มันอลุ่มอล่วยที่สุดครับไอ้เรื่องการตัดสิทธิ์การแบนการคว่ำบาตรต่างๆมันอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายยกเว้นว่าจะมีการแข่งขันในพื้นที่เสี่ยงจริงๆเนี่ยอันนั้นอาจจะต้องมาคุยกันใหม่อย่างไรก็ตามครับถ้ามันเลยเถิดไปมากกว่านี้ล่ะเกินอำนาจของทั้งฟีฟ่าและยูฟ่าเนี่ยนะครับสมมติว่าถ้ามันไปถึงในระดับสหประชาชาติถึงตรงนั้นเนี่ยมันคงเป็นเรื่องของการลงโทษระดับสากลกับรัสเซียหรือแม้กระทั่งกับยูเครนเองก็ตามจึงถ้าพี่ใหญ่อย่างสหประชาชาติเปิดก่อนถึงตรงนั้นนะครับทั้งฟีฟ่าและยูฟ่าก็อาจจะทำอะไรได้ง่ายขึ้นหรือตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะและถ้าหากมองในภาคของเศรษฐกิจสมมุติว่าบรรดาสโมสรในลีกของยุโรปคว่ำบาตรธุรกิจจากทางรัสเซียไม่เอาเป็นสปอนเซอร์ต่างๆภาคเศรษฐกิจของรัสเซียจะเป็นอย่างไรจะล้มคลืนลงมาหรือเปล่าหรือถ้ามองกลับกันแล้วโลกฟุตบอลในลีกของยุโรปโดยที่ไม่มีผู้สนับสนุนจากธุรกิจของรัสเซียเนี่ยมันจะทำให้เม็ดเงินนั้นคล่องตัวหรือเปล่าเพราะเราก็รู้ครับว่าเงินสนับสนุนก้อนใหญ่ๆเนี่ยในภาคธุรกิจของรัสเซียเนี่ยมันมีผลประโยชน์อย่างมากกับบรรดาสโมสรในลีกของยุโรปครับหรือแม้กระทั่งองค์กรใหญ่อย่างยูเอฟ่าครับอย่างกาสปอมเนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักของเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกมาอย่างยาวนานครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันน่าสนใจว่าจะเลือกกันแบบไหนบทสรุปก็คือตามปกติแล้วเราจะได้เห็นการจัดการปัญหาทางด้านกีฬาที่เกี่ยวกับการเมืองโดยใช้เรื่องกีฬาเป็นสำคัญครับแต่สำหรับเหตุการณ์นี้ครับปัจจัยทางการเมืองเนี่ยกลายเป็นแรงผลักดันหลักครับที่นำไปสู่การตัดสินใจต่างๆในโลกของฟุตบอลซึ่งถ้าเรามองภาพรวมภาพใหญ่นะครับก็ต้องยอมรับว่าปัญหาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันคือปัญหาของ2ประเทศใหญ่สุดในทวีปยุโรปครับนับตั้งแต่เสร็จสิ้นสงครามเย็นเป็นต้นมานี่คือแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดเรื่องราวเนี่ยมันใหญ่เกินกว่าวงการฟุตบอลไปแล้วครับรวมถึงวงการกีฬาอื่นๆด้วยครับและใหญ่เกินกว่าที่จะไปตัดสินใจทุกอย่างได้เองครับสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าการตอบสนองของโลกฟุตบอลที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่นะครับมันมาจากแรงขับทางการเมืองทั้งนั้นโดยเฉพาะมาตรการที่ยุโรปตะวันตกเลือกตอบโต้ทางรัสเซียดังนั้นแล้วความเปลี่ยนแปลงในฟุตบอลที่จะเกิดขึ้นจากวิกฤตทางการเมืองครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรต่อไปจะดีขึ้นจะแย่ลงถ้าจบเร็วปัญหาก็จบเร็วครับแต่ถ้าไม่ทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปแล้วก็เฝ้ามองครับว่าขอให้มันมีผลกระทบต่อโลกของฟุตบอลของเราเนี่ยน้อยที่สุดแล้วกันครับหวังว่าแบบนั้น คิดยังไงบ้างกับเทรนด์นี้ครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของเราไว้ด้วยครับ Main Stand Thailand นะครับกำลังเข้าสู่หลัก 400,000 sub แล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับส่วนช่องทางอื่นๆครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับแล้วก็ช่องทางใน podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ